สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เที่ยวเมืองพระชนกจักรี ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมค่ะ ห้วยขาแข้งคันทรีโฮม เป็นรีสอร์ทนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะทุกคน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดซาวไฮ่ ซึ่งบัวบุษบงก็ได้แนะนำท่านไปแล้วนะคะสำหรับตลาดซาวไฮ่ในคลิปที่ผ่านมานะคะ คณะของเราไม่ได้เข้าพักที่ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมนะคะ แต่เราแวะมาที่นี่เพื่อรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ เป็นอาหารกลางวันในแนวบุฟเฟ่ค่ะทุกท่าน ที่นี่นะคะจะใช้พืชผักที่ปลูกในไร่นี้นะคะ เพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับ แขกที่มารับประทานอาหารกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอาหารของที่นี่จึงสดและก็อร่อยมากๆค่ะทุกคน ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมนะคะ ก็จะ เต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ค่ะทุกคน เข้าไปแล้วก็สดชื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ บรรยากาศภายในของบริเวณรีสอร์ทนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน และทางรีสอร์ทก็มี รถจักรยานค่ะ ไว้คอยบริการให้กับแขกที่มาพักเนาะ ได้ปั่นท่องเที่ยวเข้าไป ชม ภายในบริเวณของไร่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เรามารับประทานอาหารกันค่ะทุกคน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็พอมีเวลานิดหน่อยเนาะ บัวบุษบงก็เดินสำรวจรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านในนั้นนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเขตของที่พักค่ะทุกท่านเนาะ ที่พักก็จะเป็นอาคารเป็นหลังๆประมาณนี้นะคะ อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ เนื่องจากว่าบัวบุษบงมีเวลาน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปชม เอ่อด้านในของอาคารที่พักนะคะ แล้วก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ปั่นจักรยานเข้าไปชมพื้นที่ด้านในค่ะ ซึ่งพื้นที่ด้านในนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นสวนนะคะ เป็นสวน ปลูกพืชผักออร์แกนิกค่ะทุกคนเนาะก็เสียดายมากๆเลยค่ะเพราะว่าคณะของเราจะต้องเดินทางต่อไปอีกนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ให้การบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยนะคะทั้งท่านที่เข้าไปพักในรีสอร์ทและก็ท่านที่เข้าไปรับประทานอาหารนะคะ และสำหรับท่านที่ชื่นชอบการพักผ่อนในสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันไปได้ค่ะที่ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมนะคะซึ่งก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้ค่ะสไตล์ใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีรถจักรยานไว้ให้นักท่องเที่ยวแล้วก็แขกที่ไปเยือนเนาะได้ปั่นชมความงดงามของไร่นะคะซึ่งการปั่นจักรยานนะคะนอกจากเราจะสามารถผ่อนคลายเนาะแล้วก็ย่นระยะทางการเดินได้แล้วนะคะก็ยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบงนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ